แต่ว่าดูข้างหน้าแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้
อือฮึ
แต่มันเปิดไม่ได้
เปิดได้ไหม
ไม่ได้อะ
เปิดไม่ได้เหรอลูก ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรดีพี่อาร์ม ฮะ
มาดูตุ๊ดพี่ออมตุ๊ดพี่ออม
วันนี้มาเดินเล่นที่อิเกีย เมกาบางนานะครับน้องๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในอิเกียมีอะไรขายมั่งลูกไปกันเลยครับผม มีปลาฉลาม มีปลาฉลามด้วยอาร์มมาดูสิ ปลาฉลาม
นิ่มมาก
ไหนโชว์ดูสิโชว์ปลาฉลามให้เพื่อนดูสิอ้วน เดี๋ยว ไหนพี่อาร์มดูปลาฉลามนี่เพื่อนดูปลาฉลามสิลูก
ตัวใหญ่กว่า
ปลาฉลามตัวใหญ่ใช่ไหมลูก พี่ออมกอดปลาฉลามด้วยลูก ได้ปลาฉลามคนละตัวแล้วนะครับน้องๆปลาฉลามตัวใหญ่
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ป่ะเราไปดูกันนิ่มใช่ไหม นิ่มมากเลยใช่ไหมลูก เป็นปลาฉลาม พี่อาร์มกับพี่ออมตอนนี้ก็ได้ตุ๊กตาคนละตัวตุ๊กตาอะไรลูก ตุ๊กตาผีแดคูล่าเปล่าไหนดูสิเอามาดูสิสองคนมาดูสิเป็นอะไร
แต่มันจะชอบ
แดคูล่าเป็นตัวยังไงวะโอ้โห ไปเราไปเดินกันต่อดีกว่าไหม เราจะเดินไปโซนต้นไม้ เดินมาโซนฝั่งที่เป็นดอกไม้แล้วนะครับน้องๆ เป็นดอกไม้ปลอมนะครับ เป็นต้นไม้ปลอมนะครับน้องๆ
เนี่ยอยากได้แบบ แม่จะบีอ่ะ
โซฟาอยู่ข้างบนนะคะ
แม่จะเกียงลูกใหม่
พอแล้วพอแล้วอันเดิมก็ยังวางไว้ตรงนั้น
เป็นโซนตะเกียงเป็นเทียนหอม หอมมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นเทียนหอมนะครับน้องๆ
นี่ไง
คืออะไรครับ
ที่ปั่น
ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าดูข้างนอกแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้
อือฮึ
แต่มันเปิดไม่ได้
เปิดได้ไหม
ไม่ได้
เปิดไม่ได้ลูก
อือฮึ ได้แล้ว
เปิดได้ยัง โอเค พี่ออมอยากได้นั่นอยากได้นี่แต่ว่าแยกห้องนอนไม่ได้นะครับน้องๆพี่ออมอยากได้ตัวนี้มากเลย นะครับเขาเรียกว่าลุตเต้ หนังขนแกะ
ทีนี้เราได้นอนตรง
นุ่ม
พี่ออมอยากได้ตัวนี้นะครับแต่ว่ายังไม่แยกห้องนอน
พ่อแบบนี้
ยังติดพ่ออยู่
พ่อ มีแบบนี้เว้ย
มีพรมตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ที่เราซื้อ
เหมือนที่บ้านเราไหมลูก
เหมือน
เหมือนนะ
อุ้ยแล้วราคา
ลดราคาลงแล้วนะ
เราเห็นแล้วอยากได้จังเลยอ่ะ
ไหนพี่ออมดูสิ นุ่ม
นี่แหละสิ่ง
ไปไหนอามานี่แล้วลูกไปแม่ไปนู่นแล้ว
ทิ้งซี่ทิ้ง
เป็นโซนหลอดไฟแล้วนะครับ
หลอดไฟตอนนั้นซื้อไปครบใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน
<laughs> นิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มไหม
ก็แข็งอยู่
แข็งอยู่ใช่ไหมแข็งกว่าที่บ้านเราใช่ป่ะครับ โอเค
อันนี้ก็นิ่มอยู่
นิ่มไหมโอเคพี่ออมเรียกไปทำอะไรเอ่ยไปดูสิ
มีอะไรด้วย
มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหน
อันนี้ไอ้เจ้านี้
ไดโนเสาร์กับพ่อมดสู้กันแล้ว นี่มันแดกคูล่าหรือเปล่า เดคูล่านะครับสู้กับ เสือ
โดเต่า
โดเต่า นี่โดเต่าอยู่นี่ไดโนเสาร์อยู่นี่อาม ไป
แค่นี้นี่1,900
นี่เป็นสวนพรมนะครับ
ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ที่บ้านเรานิ่มกว่าไหม
นี่อันนี้ถึงจะนิ่มที่บ้านเราอันนู้น
เหมือนกันไหมลูก ตัวนี้ ใช่ไหม
แต่อันเนี้ยก็1,900
นี่ก็นิ่มเหมือนกัน นิ่มไหมพี่อาร์ม
นิ่ม
นิ่มเนาะ
อันนี้นิ่มกว่า
นิ่มกว่า
แต่อันนั้นนิ่มกว่า
เหรอ ต้นไม้เหรอลูกต้นไม้อะไร
ตะเกียงที่เราซื้ออีกต่างหากด้วย
เป็นตะเกียงที่ไปอยู่บ้านเราไหม ซื้อจากที่ไหน <laughs> ไปเดินต่อเลยแม่ไปละ ไปดูข้างบนไปเดี๋ยวเขาจะไปถึงโซนของเล่นเขาจะชอบเล่นแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่อาร์มกับพี่ออมนะครับถ้ามาถึงโซนนี้ก็จะ ลุยทันที <laughs> ในโซนของเล่นในอิเกียนะครับที่จริงเขาวางขายแต่ว่าเขาก็สามารถทำให้ เด็กๆเล่นได้นะครับโดยที่ สามารถเล่นได้เลยนะครับ น้องอาร์มกับพี่ออมก็เลยชอบกันนะครับ
เจอแม่
ทำอะไรครับพี่อาร์ม จะทำกับข้าวเหรอลูก
ดูสิ ดูสิสีทุกอันมันใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
พี่อาร์มจะทำกับข้าว
โอ้มีไอ้เจ้ากระจะด้วย
มีกระทะด้วย ไหนดูสิ
แก้ว นี่
2,000เหลือ5,900เอง
เขาจะถือ ไป ที่ปิด โอ้ย
อะไรพี่โอมจะทำอะไรครับ ทำกับข้าวให้กินหน่อยสิทำอะไรได้มั่งอ่ะ
มาน้องของหนูเธอก็ทำนี่กันแน่อันนี้เตาอบ ดูแล้วก็ดู อันนี้ก็เตาอบอันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้เล่น
ทำกับข้าวให้พ่อกินหน่อยดิ ทำอะไรดีครับวันนี้ ทำอะไรดี
พ่อจ๋า ดูสินี่มันช็อกนี่นะ
ทำอะไรครับไม่ได้ทำอะไรดีหาอะไรดี
นี่หาเลย
จะทำอะไรอ่ะ
เอานี่มีอาหารเลยเหรอ
ไม่มีอาหารเลย <laughs> ก็หนูทำกับข้าวสิไม่มีอาหารได้ไงล่ะครับ ทำข้าวพ่อหน่อยเร็ว มีไหม
มาหาก่อน
โยกดูสิเป็นไง
ใช่ทำไมอันนี้มันจะต้องเป็นนึกถึงมันมีผีนะ
<laughs> ผีที่ไหนนะมีลูก
ไม่ เราดูอันนี้ได้ไหมว่าจะมีผี
คือจะมีผี
เป็ดมันโลกร้อนบ้างเลยแล้วผีก็แบบ
ผีอะไร
ไม่ได้ ที่เป็นมันดืดเลือดอะเดือด
ผีดูเลือดแดกคูล่าหรือเปล่าครับใช่ไหม
ฮะ
ใช่แดกคูล่าไหม แดกคูล่าเป็นผีดูเลือดนะ
เป็นไฟนะเป็นไฟ
แวมไพร์ <laughs> โอเค อันนี้ไงแวมไพร์หนูสองตัวนี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเป็ดมันโดกโดกโดก
โยกได้ใช่ไหมครับ
เป็ดมันโดกโดกโดก
<laughs> ผีแวมไพร์มันโยกเก้าอี้เหรอ
มันมีผีอ่ะ
โอเค มันโยกอย่างนี้เลยใช่ไหมใช่ผีหรือเปล่าใช่ไหม
เป็นผี
<laughs>
อ่ะ ไป
ปิดประตูเลยครับผมบ๊ายบายปิดประตูเลยฟึบอ้าวพี่อาร์มหายไปไหนวะเนี่ย พี่อาร์มหายไปไหนอ้อม น้องหายไปไหนอ้วน เห็นไหมต้าอ้วนไม่เห็นน้องเลยเหรอลูก ไปหนีกันดีกว่าป่ะไม่เห็นแล้ว <laughs> โอเค
อยากเล่นโจกอันนี้อ่ะแม่เนี่ยอยากเล่นโจก
อ๋ออันนี้ต้องซื้อเอาลูกเขาไม่ให้เล่นตัวเนี้ย ไปบอกแม่ไป กลับบ้านได้แล้ว
แม่ แม่
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามช่อง Aom Arm jomsa ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับน้องๆบาย